เปิดด้วย
อันนี้เปิดฝาหน้าเปิดฝาท้ายก็ได้
ครับเนี่ยเปิดครับ
อ่านี่เปิดฝาหน้าอ๋อเยี่ยมเลยฮะ
เปิดฝาท้ายด้วย
ระยะควบคุมนี่ไกลแค่ไหนครับ
ผมเคยลองผมเคยลองประมาณห้าร้อยเมตร
ระยะ โอ้ห้าร้อยเมตรเลยฮะโอ้ไกลมาก
ครับ ก็ค่อนข้างไกลนะครับนะครับ
เรียกว่าเรียกว่าควบคุมให้สตาร์ทรถได้ระยะไกลมาก
ครับ แล้วอันที่อันที่สองนะครับก็จะเป็นการ์ดนะครับเป็นใช้การ์ดนะครับเราเปิดปิดด้วยการ์ดนี่ครับ
ครับ อ่าฮะ จะเห็นแต่ไอ้กุญแจอีโม
กุญแจ
immobilizer มันมันอันนี้มันเป็นการ์ดเลยนะฮะเหมือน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 แตะบัตรเข้าลิฟต์
ใช่ ใช่การ์ด นี่ครับอันนี้เปิดละพอเปิดปุ๊บเครื่องยนต์ทำงานละเป็น
อ่า
ด้วยเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยอันนี้ที่เปิดจะเป็นแบบ
โอ้มือจับก็
มือจับ
ค่อนข้างจะ
ครับ
ดีไซน์ได้แปลกมากเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนัทนั่งด้านหน้าเลย
ได้ครับผม
นั่งด้านด้านนี้เลยนะครับ เราเอาการ์ดไว้ตรงนี้นี่ตรงตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์จับ
ไว้ตรงนี้ อันนี้เปรียบเสมือนกุญแจรถถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็นี่ครับแอร์
อ๋อทุกอย่างจะใช้ควบคุมด้วยหน้าจอตัวนี้หมดเลย
หน้าจอหมดดูแอร์เลยครับปรับแอร์เห็นไหมหน้าจออันนี้ปรับอุณห่ภูมิพอมาปุ๊บแอร์ก็จะเปิดทันทีนะครับนี่
นะฮะ อา ครับ
ดูปรับจอ
อย่างรถทั่วๆไปเนี่ยที่เราเข้ามานั่งมันก็จะมีเรือนไมล์ใช่ไหมฮะมีไฟเลี้ยวมีไฟ
ครับมือเรือนไม้มีไฟเลี้ยว
ฉุกเฉิน
ปุ่มเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยอันนี้รวมเบ็ดเสร็จอยู่หน้าจอนี้เลยนะฮะ
ครับ ครับ ดูแล้วไม่รกตาแล้วดูเรียบหรูดูดีนะครับแล้วก็มีมีปุ่ม
อืม ครับผม
ปรับแค่สองปุ่มเอง
อืม
นะครับ
อันนี้คือปุ่มอะไรครับเฮีย
คราวนี้ เดี๋ยวจะ control เดี๋ยวผมไปด้านด้านนี้ก่อน
อ่าฮะ
จะ control ทางด้านเสียง control ทางด้านปรับกระจกมองข้าง control ได้หมดนะครับอันนี้เราปรับปุ๊บ
ครับ อ่าฮะ ครับ
อ่าคราวนี้นี่ถามว่าปุ่มอะไรครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไล่ตามที่จริงมันง่ายครับเหมือนเอาเอา iPad มาลงนะครับ
อ๋อครับผม
เอา iPad มาลงนะครับ ก็
อันนี้คือ
อันนี้คือ
ไฟ
คือไฟคือไรไฟนะครับ
ไฟ
ก็
เปิดไฟหน้าเนี่ยเลย
headlamp เปิดไฟหน้านี่ไฟหน้า
อ่า ไฟหรี่เปิดไฟหน้า
นี่แต่ผมตั้ง auto ไป
ตั้งออโต้
auto ไปพอระดับมันจับแสงตอนช่วงโพเพนะฮะมันจะติดขึ้นมาเองนะไฟหน้านะครับ
อ่าครับ ครับผม อ่าฮะ
นะ dome dome light ก็เป็นภายในดอก
อ๋อไฟ
อ๋อเป็น
ห้องโดยสาร
ห้องโดยสารนะครับ เป็น auto ก็เปิดไว้ปิดเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะ
ออโต้อ่าฮะ
off เอาไว้
ครับ
auto high beam นะฮะ
ครับ
head เอ่อ headlight after exit อะไรเงี้ย steering wheel light ต่างๆนานาอันนี้คือล็อกต่างล็อกล็อกคีย์การ์ดล็อกอันอันอัน
ครับ ครับ อ่าฮะ
no key card อันล็อกไม่ล็อกคลายล็อกเนี่ยฮะ display
อ่าฮะ คันคันคันหนึ่งนี่เขาให้คีย์การ์ดมากี่กี่กี่ใบครับเนี่ย
คีย์การ์ดสองใบ
สองใบแปลว่าใช้ได้สองคน
อ่า
ถ้าจะใช้กันต้องสลับกัน
สองคนแต่ส่วนใหญ่แล้วน้อง น้องนัทครับก็จะเก็บเก็บหนึ่งใบไว้ครับ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าตัวตัวแม่หลักคือคือรถคันนี้เป็นเป็นผม
ครับ
ผมก็จะใช้ มือถือละ
อ่า
เป็นคน control สมมติภรรยาผมหรือลูกผมเอาไปขับก็ใช้คีย์การ์ดหยิบเอาไว้
ครับผม ครับ อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วถ้าจะขับเนี่ยถ้าถ้ามือถือเราเป็นเจ้าของรถยังไม่จำเป็นต้องมีคีย์การ์ดก็ได้
ใช่ใช่ไม่ต้องเป็น
อ๋อครับผมแต่ถ้าใครไม่ใช้มือถือจะใช้คีย์การ์ดก็ได้
ได้เลย ครับ ก็ได้ครับ
ได้เหมือนกันอ๋อ
ยังไม่หมดครับมันมี
ครับ
key fob อีกตัวหนึ่ง
คีย์ฟลอป
key fob เนี่ยมันเป็นตัวเล็กๆประมาณนี้
ครับ
เออมาแทนคีย์การ์ดก็หลักการเหมือนคีย์การ์ดนะครับก็เอามาวางไว้เหมือนกัน
นะฮะ อ่าครับผม
แล้วก็เปิดปิดเปิดปิดเขาเรียก
อ่าฮะ
key fob นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะแถมมา
ครับผม ครับ
ถ้าถ้าซื้อกับเราเนี่ยก็จะมีแถมมา
ครับ
มีคีย์การ์ดสอง key fob หนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อ ใส่แอปเข้าให้
ครับผม
นะครับ
เฮียครับทานโทษนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เกียร์อยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่มีเกียร์ครับ
<laughs> เอาไม่มีเกียร์แล้วจะเดินหน้ายังไงครับเฮีย
คือ ใช้แรงทำด้าน R N D R อะไรนะครับ นี่อันนี้คือคือ
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆพวกรถยุโรปคล้ายๆพวกรถยุโรปอ่า
คือปรับแล้วกันใช้เหมือนเหมือนเป็นโหมดแล้วกันคือคือเรียกเรียกคำว่าเกียร์ไม่ได้ละ
ผมเห็นแล้ว ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นรถ electric vehicle เนี่ย มันตัดเครื่องยนต์ไปแล้วตัดเกียร์ไป
ครับ อ่าฮะ
มันมีแต่เหยียบอย่างเดียว
เดินหน้าถอยหลัง
ถอยหน้าถอยหลังอันนี้เดินหน้า
อ่าฮะ เดินหน้า
นะอันนี้ P
อ่า
ครับ อันนี้ถอยหลัง
ถอยหลัง N ก็คือเกียร์ว่าง
ถอยหลัง เกียร์ว่าง
อ่า
ถอยหลังก็มีจอขึ้นเลย
อ๋อ
ภาพ สามร้อยหกสิบองศาชัด
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะนี่เหมือนเราเอา iPad มาอยู่ในรถเลยนะฮะเนี่ย
นี่เรา P iPad อยู่รถเลยเห็นไหมครับ
สุดยอดเลยนะครับ
เวลาวิ่งก็จะมีวิ่งเนี่ยก็จะว่ามันจะจับมันจะมีขึ้นหมดว่ากี่กิโลวิ่งกี่กิโล แล้วก็มี
ครับ
ภาพสามมิติ
ครับ
มีรถมอไซค์มีรถ
อ๋อเป็นภาพจำลองได้ด้วยครับผม
จำลองเลยฮะแล้วก็ไฟเขียวไฟแดงมันจะมันจะมันจะมีให้หมดเลย
ครับ ครับ
นะครับโอ้โหมันมันสุดยอดจริงทีนี้เดี๋ยวเราดูแรงต่อ
อืม ครับผม
Autopilot
Autopilot
เดี๋ยวได้ของเพ
เคยได้ยินว่ามันมีระบบขับเองด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวนะ อ่ะมันมันอย่างนี้ ขับเองมีต้องซื้อ แต่ Autopilot อย่างนี้ครับ Autopilot เนี่ยมันก็จะมีพอเวลาวิ่งเนี่ยเราตบเราตบเหยียบแล้วตบสองครั้งนะครับ
อ่าฮะ
ต้องวิ่งก่อนนะครับ มันจะมีกลมๆ
ครับ
แล้วก็มันก็จะเซตมันก็เหมือน cruise control
อ่าล็อกความเร็ว
ความเร็วคงที่ คราวนี้ปัญหามันมันมันเหนือมันเหนือกว่าตรงที่ว่ามันจะจับคันหน้านะครับ
อ่า ครับ
ถ้าคันหน้าเนี่ย เร็วขึ้นมันก็เร็วตาม คันหน้าช้าก็ล็อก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 ระยะห่างด้วย
อ๋อล็อกล็อกความเร็วคันหน้า
มีการล็อกระยะห่างของความเร็ว
แล้วถ้าคันหน้าเลี้ยวไปทางอื่นนะเฮีย
เอ่อคันหน้าเลี้ยวไปทางอื่นก็ไม่ก็ไม่เกี่ยวทางตรงเราก็หลุดไปหลุดไปนะครับ
ก็หลุดก็ก็หลุดไปโอเค อ่า
แล้วก็ แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วรถทุกคันเนี่ยมันมันพยายามคือคือมันมี autopilot ตรงที่ว่าบางทีเราเราเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยเราก็ปล่อยมือได้
ครับ ครับ อืม
แต่มันแต่มันเองเนี่ย ด้วยความปลอดภัยเนี่ยอีกสักพักหนึ่งมันต้องมันต้องให้เรามาจับ
ครับ
นะครับมันมันมันไม่มันไม่ให้เราปล่อยมือตลอดไปนะครับ
อืม
เอ่อเรื่องความปลอดภัย
ปล่อยมือแล้วเราแล้วคันเร่งเรายังต้องเหยียบไหมครับเฮีย
เอ่อไม่ต้องเหยียบมันปล่อยมันมันมันไปเหมือนเหมือน cruise control เลย
ไม่ต้องเหยียบด้วย อ๋อครับ ครับผมคำถามนะว่าถ้าพอมาใช้เมืองไทยนี่ใช้ได้ไหมฮะ แล้วปลอดภัยไหมครับ
จริงๆแล้ว ผมยังคิดว่ายังไงมัน มันก็ถ้าถ้าเราคิดว่าให้มันขับเองระยะหนึ่งเนี่ยแค่แค่ประมาณสัก
ครับ
สักสามสี่นาทีเนี่ยพอได้นะครับแต่ว่าถึงแม้จะจะปลอดภัยก็ตามจัดจับเลนจับอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ พอได้นะครับ
ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรไว้ใจมันนะครับ
อ่าใช่ใช่
เพราะบางทีมันเอ่อบางทีไฟเขียวไฟแดงมันอาจจะจับได้จริงบางทีถ้ามันฝ่าไปแล้วเนี่ยมันโดนรถข้างๆแล้วก็เราก็ควรที่จะต้อง
อืม อ๋อ บางทีอาจจะมีสถานการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะเนาะครับ
เอ่อ ใช่ จะต้องที่จะต้องเอ่อมองมันด้วยหรือว่าเอาใจใส่มันด้วย
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ความปลอดภัยนิดเดียวมันก็
อืม
เราไปแกล้งกดอย่างเงี้ยเฮ้ย นัดตดออกมาเนี่ย
คือผมว่าน่าอีลอนมัสน่าจะว่างมาก
<laughs> หรือว่า สาวๆขึ้นรถนะฮะ
น่าน่าจะออกแบบจนไม่รู้จะออกแบบอะไรแล้วล่ะเออไม่รู้จะใส่อะไรแล้วล่ะ
เออ ใช่ ใช่
นะ เทิง
บางทีให้ความรู้สึกดีกว่า
อ๋อ
feeling
อันนี้คือไม่ใช่หนังนะฮะ
ไม่ได้หนังไม่มีอะไรครับ
ไม่ใช่หนัง
ก็เป็นรูปภาพอะไรอย่างสมมติว่าเขาอยู่อากาศหนาว
อ่าฮะ
อากาศหนาวหนาวมากเลย
อ่าฮะ
ก็เปิดนี้ให้
อ๋ออุ่นขึ้นมาทันทีนะท่านผู้ชม
ว่าเอออุ่นแต่ แต่ความจริงมันก็ไม่ได้อุ่นหรอกครับ
อ่ะระบบแอร์นี่ปรับปรับยังไงฮะระบบแอร์
ไปต่อ อันนี้ครับแอร์นี่ครับ
อ๋อ
แอร์เข้าไปเลย
ก็คือใช้แป้นนี่อย่างเดียวนี่คือความแรงแน่เลย
สัมผัสเลยครับ สัมผัสเลย
นี่คือความแรง
ความแรงความแรงพัดลม
ความแรงนี่นะฮะท่านผู้ชมความแรง
ลองปรับเลย
เอ่อนี่เปิดปิดคอม
ครับ
อุณหภูมิไม่แน่ใจนะเฮีย
อันนี้อันนี้ปิด
อุณหภูมินี่ตรงไหนครับอ่ะตรงนี้
อุณหภูมิ
อ๋อตรงนี้นี่ไง
สิบนี่
เป็นดิจิตอลอันนี้จะคล้ายๆรถญี่ปุ่นที่เราคุ้นๆเนาะ
จ้า ครับ น้องน้องนัทปรับปรับนี่แหละอ่าปรับปรับ
อันนี้เดี๋ยวทานโทษนะอ๋อ
อ่าลอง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 ทัชลองทัชดู
ปกติเนี่ยรถญี่ปุ่นมันจะเป็นเราต้องเอามือไปเลื่อนตัวบานเลื่อนนะอันนี้ไม่ต้องนะฮะปรับลงเนี่ยสมมติว่าเราจะเอาลงเท้าจะเอาขึ้นหัวจะเอาซ้ายจะเอาขวาโอ้เป็นลูกเล่นที่แบบสุดยอดมากนะปรับพร้อม่กันก็ยังได้นะฮะ
นี่มันเริ่มร้อนผมละ อ่า อ่า อ่าอ่า ใช ใช่
เออสนุกดีนะฮะ
เยี่ยมเลย
อืม สุดยอด
สิ่งที่มันที่เขาโชว์กันอีกก็คือ dog mode
Dog mode คือยังไงฮะ
สัตว์เลี้ยงดีกว่ามันมันมันไม่เพียงเฉพาะหมาอย่างเดียวนะจะเป็นแมวจะเป็นหมา
มีเสียงหมา ครับ อ่าฮะ
สัตว์เลี้ยงของเราบางทีเราออกไปซื้อเราเราหมามามาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็ ออกไปซื้ออาหารหมาดีกว่าออกไปซื้อกับข้าวก็ได้แป๊บเดียว
อ่าอ่า อ่า
เราก็ใส่ปุ่ม dog mode
แปลว่าเราเราเราปล่อยน้องหมาไว้ในรถ
น้องหมาในรถเขาจะปล่อยเขาจะเขาจะมีแอร์หรือว่าอากาศ ที่เขาที่ที่สัตว์
ที่เหมาะสมกับสัตว์
เลี้ยงพออยู่ได้นี่ entertainment เนี่ยเด็กชอบ
Entertainment อ๋อมีเกมด้วย
นี่ทำไมทำไมถึงถึงอีลอนมัสเก่งเทสลาเก่ง
ครับ
เทสลาเจาะกลุ่ม target เนี่ยเรียกว่า ทุก target อะ
ครับ
น้องนัทเชื่อไหมตอนที่ผมได้รถมาใหม่ๆเนี่ย ลูกสาวผมไม่ไม่เคยสนใจเรื่องรถยนต์เลยแต่ลูกชายก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่าฮะ ครับ
บอกว่าเทสลาจะมามันเฝ้ารอน่ะนะ
อืมครับ
เพราะว่ามันเฝ้ารอเพราะว่ามันรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอบอกเทสลาเนี่ย ชอบใจใหญ่เพราะว่า
อืม
เหมือนมีเกม
ของเล่นมันเยอะ
เหมือนเป็น entertainment
อ้าว
เหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเทคโนโลยีเหมือนเป็นอินโนเวชัน
ครับ อ่าฮะ
มันมันอยู่ใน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 ไทยของเขาเลยมันนี่อยู่ใน target ของเขาอะ
อืม ครับ
พอพอลูกมาถามผมเนี่ยป้าเมื่อไหร่รถมา
ครับ
ป้าเมื่อไหร่รถมา
อือฮึ
ถามทั้งทั้งที่ไม่เคยมีความรู้สึกรถคันอื่นเลยขับพบขับพอดเมย์ถาม
อืม ครับครับ
หรือหรือเหลือหลังจากนี้คุณแม่ เอ่อทางแฟนผมเขาเขาไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
เด็กชอบใจใหญ่เลยถามใหญ่เลยอุ้ยเทสลาเทสลามาบอกกับบอกกับ
อืม
ผู้ปกครองบอกว่ามีเทสลามาขับมาส่งส่งเด็กด้วยเออเนี่ยเด็กมันตอบโจทย์เนี่ยครับ
ครับ อืม พวกนี้ต้องเสียเงินไหมครับเฮียระหว่างขับขี่นี่เขาอนุญาตให้เราเล่นไหมไม่ได้นะระบบเขาจะล็อกไว้เลย
ไม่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 ได้ครับไม่ได้ ล็อกเลยเนี่ยให้นั่น
เฉพาะแบบแก้เซ็งแก้เซ็งเวลาจอด
อ่าไม่ได้ไม่ได้แล้วแล้วมันไม่ได้ด้วยมันต้องใช้พวงมาลัยในตัวในตัว
อ๋อ
ในตัวเป็นเป็นโหมดในการขับในการเล่น
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ
ก็
อ๋อนี่หมายถึงว่าเกมพวกนี้จะเล่นได้คือรถต้องจอดนิ่งๆ
ในยาม เราต้องจอดนิ่งผู้ใหญ่ค่าเวลาเด็กเล่นอย่างเงี้ยฮะได้หมดได้โหลดไป
อ๋อ อืม เออดีนะเวลาแบบไม่ได้ไปไหนจอดแก้เซ็งแล้วก็เล่นแล้วก็เล่นไป
แค่เซ็ง แล้วเดี๋ยวนี้พวกเราก็ติดติดเกมกันด้วยนะบางทีฆ่าเวลากันไปหรือว่า
ครับอืม
คลายเครียด
ครับผมอื
entertainment ไปเรื่อยๆนะ
ม
player two player one setting อะไรว่าไปอ่าไปต่อ
อ่า ครับผม อ่ะไป
back กลับไปเลย
วิธีการใช้งานหน้าจอนี้คล้ายๆ iPad ไหมครับเฮีย
โหเอา iPad มาลงนี่เองเลยล่ะฮะ
อ๋อรู้การสัมผัสการสไลด์นี่เหมือนกัน
ใช่ เหมือนกันเลยครับ
อืมครับผม
แล้วก็จุดดีของเทสลาเนี่ยมัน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 ที่ดีคือว่าถ้าถ้าเป็นรถ อี วี ทั่วๆไปนะครับสมมุติมัน
ครับ
fix การวิ่งนะครับของสมมติการวิ่งมาได้กลุ่มของเทสลามันฉลาด
อ่าฮะ อ่าฮะ
สมมุติ capacity ผมผมมองนะ
ครับ
capacity ของสมมติที่ต่างที่ต่าง standard อย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อสมมุติ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเนี่ยอาจได้ได้ถึง
ครับ
สี่ร้อย
อ่าฮะ
แต่บอก สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วค่อยๆ ปล่อย
อ๋อค่อยกักกักกัก
ก็เป็นลูกเล่น กักเอาไว้เออผมผมมองดู
ค่อยๆปล่อย อ่า
capacity ยังไปได้ไปอยู่ได้อยู่
กักสเปกกักสเปค
กักสเปคเออหรือหรือหรือความเร็วของเขา
<laughs> ครับ
ศูนย์ถึงร้อย
อืม
ห้าจุดห้า
ครับ
เขาบีบอาจจะอาจจะเหลือ ห้าจุดสองก็ยังได้หรือห้าก็ยังได้เราไม่รู้
อ่าฮะ ครับ ครับ
อาจจะค่อยๆปล่อย
อืม
นี่คือความเป็นมันเขาคิดไกลอะ
อ่าฮะเข้าใจฮะ
ความชาญฉลาดของเขานะครับ
ครับผม
ก็คือเอาซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์มาลงเนี่ย
ครับ
แล้วก็ในการบังคับรถ
อ่า
นี่คือคือคือจุดหนึ่งที่ที่การแตกต่างของเทสลาตรงที่ว่าไปไปรถคันอื่นเนี่ยโหปุ่มปุ่มมีเยอะแยะเลยเหมือนรถเหมือนรถเหมือนรถสันดาปทั่วๆไป
ครับ อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เทสลาเนี่ยมีความเท่มีความเจ๋งตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ
ครับ อืม อ่ะเรามาดูลูกเล่นตัวอื่น
กระจกหมดเลยเปิดเปิดไม่ได้ครับ
อ๋อ เปิดไม่ได้ไม่ใช่เปิดประทุนนะฮะ
ครับไม่ไม่เปิดครับ แล้วก็ตัวกระจกจริงๆแล้วจะจะกันรังสีอุลตราไวโอเลตอยู่แล้วตัวยู
อ๋อครับ
วี อยู่แล้ว ความร้อนก็ไหลลงมาค่อนข้างน้อยครับแต่ว่านี่เราก็ติดฟิล์มอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ ครับ อืมสำหรับแบบไว้นอนดูดาวอะไรเงี้ยเนาะไว้
ครับ นี่
ไว้ชมนกชมไม้อะไรเงี้ยฮะ
ใช่อันนี้ก็เราถ้าเราจะชาร์จเราก็เปิด
ครับ
ก็จะมีเอ่อเปิด จะชาร์จมันก็จะมีตัวด้านหลังจะขึ้นมาแล้วเสียบรูชาร์จ
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปครับ อันนี้ล็อก unlock เนี่ยฮะเต็ม full
อยู่กลางลำนี่เลยครับ
อยู่อยู่อยู่ชุดอยู่พื้นพื้น
อยู่ที่พื้น อ๋อแบตเตอรี่
ด้านด้านล่างครับ
ครับผม
คราวนี้เนี่ยมันมันสีเขียวเนี่ยมันวิ่งได้อีกสามร้อยหก
เหลืออีกสามร้อยหกสิบสามกิโลเมตรถึงจะหมด
สิบสามกิโล คุณสามารถวิ่งได้นะครับ
นะครับแล้วมอเตอร์ก็คืออยู่ที่ล้อทั้งสี่
อ่ามีมอเตอร์อยู่ตรงนี้เป็นตัวขับเคลื่อนล้อ
ครับ อ่าฮะ
ครับ
อันนี้ขับหน้าอย่างเดียวใช่ไหมฮะเฮียหรือว่าขับสี่ล้อเลยครับ
ขับหน้า เอ่อตัวนี้เป็นตัว standard
ตัว standard นี่จะขับหน้า
เอ่อ มี มีมีมอเตอร์ตัวเดียว
มอเตอร์ตัวเดียวก็คือขับหน้าอย่างเดียว
ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัวนี้มันจะมีรุ่น standard มีรุ่น long long range แล้วมีรุ่น
ลองเลย
performance long range กับ
ครับ
performance จะเป็น duo motor จะมี
อ๋อหมายถึงว่ามีมอเตอร์หน้าหลังแต่อันนี้เป็นตัว
duo สองตัว ใช่ครับผม
standard จะหมุนแต่ล้อหน้าอย่างเดียว
standard จะมีมีตัวมีอย่างเดียวครับ
อืมหลายคนกังวลว่าแบตเตอรี่นี่อยู่ที่พื้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามาใช้เมืองไทยเกิดต้องขับลุยน้ำบ้างอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมเฮีย
ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเรายกเขาขึ้นมาดูเนี่ยโหข้างล่างเนี่ยมันปิดมิดชิดเลย แล้วสองเนี่ยเขาหุ้ม
ครับ
อย่างดี เพราะว่าอย่างอย่างอย่างเทสลาเขาเขาเขามีคลิปหลายคลิปของเขาของเขาเองนะฮะของ Official เนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ
เขาเขาลุยลุยน้ำค่อนข้างสูงด้วย ก็ไม่มีปัญหา
อืม อืม
แม้แต่รถ อี วี ตัวอื่นด้วยนะฮะ
ครับ
นิสสันลีฟหรือทางด้านฮุนดงฮุนไดเนี่ยเขาพวกนี้เขาเขารู้ดีว่าไอ้ตัวที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเขาป้องกันอย่างดี
ครับ อื
ครับก็ไม่ไม่เกิดเหตุครับ
ม อืมแล้วมีลูกเล่นอะไรอีกครับเฮีย
ก็
ดูแล้วโอ้โห
มีเยอะๆฮะก็นี่
น่าจะเยอะมาก เรื่อง
อัตราการบริโภคมันจะมีจอ
น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
มันจะมีจอขึ้นไปเลยว่า ตอนนี้
อ่า
เวลาคุณวิ่งไปคุณ consumption ในการบริโภคต่อกิโลเท่าไหร่ล็อกสิบกิโลอัตราสิ้นเปลือง
ตาอัตราสิ้นเปลืองใช่ไหมครับอ่าสิบกิโลเมตร
อ่ายี่สิบห้ากิโลเมตรห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยการสิ้นเปลืองดูกราฟได้เลย
สิบกิโลเมตรนี่หมายถึงว่าสิบกิโลเมตรแรกเหรอครับ
เรื่องแรก consumption ของมันเนี่ยจะขึ้นขึ้นขึ้นคือการขับของคุณเนี่ย
อ่า อันนี้เดี๋ยวนะโทษนะฮะ
ช่วงสิบกิโลเมตรแรกตอนตอน
ดับเบิลร้อย
กิโลกิโลกิโลวัตต์ฮาวถ้าเกิดเราลืมนะฮะ
อ่าอ่าในกรณีลืมอ่าอ่า
เราออกไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะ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 ดับเองโดยอัตโนมัติ
ดับเอง อ๋อสุดยอด
ครับ
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้การ์ดหรือใช้ตรงนี้ดับ
อืมครับผม
แต่ถ้าลืมจริงๆเนี่ยมันจะดับเองโดยอัตโนมัติล็อกอัตโนมัติ automatic lock
อ่าเยี่ยมเลยครับ ครับ
ครับ
ก็มี ตัวเล่น
เว็บไซต์ใส่เว็บไซต์
อันนี้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยใช่ไหมครับเฮีย
มันมันแชร์จากเอ่อ hotspot
อ๋อต้อง แชร์ hotspot จากมือถือนะฮะอ๋อแล้วแล้วมันมันมันต้องใส่ซิมไหมฮะหรือว่ามันใส่ไม่ต้องใส่ซิมใช้ใช้อินเทอร์เน็ตแชร์จากมือถือ
hotspot จากมือถือเข้าไปครับ อ๋อไม่ต้องใส่ซิมฮะไม่ต้องใส่ซิม ใช่ ใช่
นะฮะอ๋อ
อ่ามีกล้องนะ
มีกล้องแล้วกล้องกล้องอันนี้มันเป็นกล้องแบบบันทึกด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าดูเฉยๆบันทึกด้วยใช่ไหมปกติถ้าเป็นรถทั่วไปหรือกล้องเออกล้องที่เราซื้อติดกันเองมันจะเป็น
ครับ บันทึกด้วยครับ อ่าครับ
เอส ดี card ตัวนี้มันมันมันเวลาจะเอาภาพออกมานี่มัน
อ่า มันมีโอเคฮะมันมีเอ่อ ยู เอส บี อยู่อยู่ตรง
อ๋อมันมี thumb drive
กรบล็อกอยู่ข้างใน
เอายู เอส บี thumb drive เสียบแล้วก็ดาวน์โหลดวิดีโอไฟล์ลงมาได้อ๋อ
ครับ ครับ วิดีโอไฟล์เข้าไปจบเพราะว่าป้องกันการโจรกรรมต่างๆนะครับ
เยี่ยมเลยฮะสุดยอด มีกล้องครบเลยนะฮะท่านผู้ชมทั้งหน้าหลังนะฮะ เวลามีเฉี่ยวชนอะไรนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ
อืม ครับ
มีกล้องครบทุกทิศทุกทางเลย
โอเคอันนี้อาจจะเอ่อ
อันนี้ความบันเทิง
ทาง บันเทิงทางด้านวิทยุ
วิทยุ อ่าวิทยุ
นี่ปรับ
สิบหก ปี แล้วก็ใช้เสียงบีทจาก YouTube อัดเสียงนะกับ
วิทยุเล่นหนังได้
นี้
หนุ่มน้อยคนนี้ด้วย
อันนี้กระจก
ปรับ
นะคะ
ปรับกระจก
จำชื่อเขาไว้ให้ดีอนาคตไกล
โทษนะฮะ
อ๋อปรับกระจกข้าง
แน่นอนกับ Phineas Gill ค่ะ
ปรับกระจกข้าง
ปรับกระจกข้าง
ชั่วโมงหน้า
ด้าน
ที่
ซ้ายด้าน
ด้านซ้ายด้าน
คุณอ้อมต่อ
ขวา
ขวา
รวมถึงเพลง
อ่าโอเค
พับได้ด้วย
เพราะๆฝาก
ปรับ
ใช่ไหมครับ
ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชวนดาว
พับได้ฮะ
พับได้ด้วย
งานของวานดี
เวลาเรา
แล้วก็ใครขอไว้อยากฟัง
ใช้การ์ดหรือปิดเนี่ยกระจกมันจะพับ
Lover Taylor Swift featuring
เองเลย
ครับอื
กับ Shawn Mendes
ครับ
ม
เดี๋ยวจัดให้ชั่วโมงหน้าที่ Easy เอฟ
พับเองเลย โอเค
เอ็ม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าตัวของตัวชาร์จไหม
ฟัง ผ่านทางออนไลน์ได้ที่
อ่าเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อครับเนี่ย
ชาร์จช้าชาร์จเร็วอ่าโอเค